รายการหนังเบิร์ดจัดให้ อี พี นี้ก็เดินทางมาตั้งหิ้งหนังตะลุงให้กับคนดังแห่งอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นก็คือพี่โกจากเพจตะลุงบ้านนาครับ หรือว่าบางคนเขารู้จักในนามตู้โมง แล้วก็มีคลิปตลกมากมายให้พี่น้องได้ชมครับ พี่โกในแกก็เป็นคนที่นับถือครูหมอหนังตะลุงครับ แกก็เล่นหนังตะลุงนุกๆนานๆทางเพจมานานแกก็เพื่อความสบายใจอยากจะตั้งหิ้งให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีเลยครับ เมื่อมาถึงเจ้าของบ้านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับแลทิศแลทางในการตั้งหิ้ง ส่วนระดับในการตั้งหิ้งหนังตะลุงนะครับ คนโบราณเขาจะให้ตั้งต่ำกว่าหิ้งพระและหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือเท่านั้น คนโบราณนี่เขาจะมีเคล็ดครับ ก็คือระดับในการตั้งนี่หนึ่งเขาจะตั้งระดับเทียมบาของเจ้าของบ้าน ความสูงนี่จะสูงระดับเทียมบาแล้วก็สองระดับเทียมสายตา คือพอเราไปยืนก็หน้าหิ้งเนี่ยระดับเทียมสายตาเราพอดี ระดับที่สองนี่ก็คือเทียมบา ในการตั้งหิ้งหนังตะลุงเนี่ยเขานิยมในการตั้งในช่วงเดือนยี่เดือนสี่เดือนหกเดือนเก้าและก็เดือนสิบเอ็ดครับ เดือนห้าและเดือนสิบนี่เขาจะไม่นิยมในการตั้งหิ้ง ยิ่งเดือนห้าเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลยกับคนแต่เล็กนี่แม้แต่บนบ้านฝาหักนี่ก็เขาไม่เปลี่ยนเดือนห้าเขารอให้เดือนหกขึ้นก่อนนะครับนั่นคนโบราณเนี่ยเขาถือและวันที่เขานิยมในการตั้งหิ้งนั่นก็คือวันเสาร์วันอังคารและก็วันหัสแต่โดยมากถ้าทำอะไรเกี่ยวกับครูเนี่ยจะตรงวันหัสเนี่ยจะดีที่สุดเลยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าตรงกับวันพระเนี่ยเขาจะไม่ตั้งหิ้งหรือไหว้ครูเด็ดขาดเลยครับตามธรรมเนียมที่มีมาถามว่าตั้งได้ไหมตั้งได้ครับไหว้ครูได้ไหมไหว้ได้ครับแต่เวลาเราท้องสักเคชุมนุมเทวดาเชิญเทวดาให้มาในประรำพิธีเทวดาไม่มาครับเพราะวันพระนั้นเทวดาข้าวข้าวพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นก็คือสาเหตุของคนโบราณที่เขาไม่เคยนิยมไหว้ครูหรือตั้งหิ้งในวันพระครับเมื่อตอนนี้จัดข้าวจัดของเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วผมก็ออกไปหน้าบ้านทำการจุดธูปสิบหกดอกแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและตั้งของถวายให้เขามารับรู้รับทราบว่าวันนี้เรามาทำพิธีอันเป็นมงคลหรือพิธีตั้งหิ้งหนังตะลุงให้กับเจ้าของบ้านแล้วจึงเข้ามาในบ้านทำพิธีตั้งหิ้งตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่มีมาเริ่มจากการไหว้พระชุมนุมเทวดา ชุมนุมเทวดาเสร็จเราก็ชุมนุมครูเชิญครูครูหมอตายายทุกๆควายเชิญครูเสร็จก็เรามามนน้ำหรือว่าทำน้ำมนต์เพื่อปราพรมหิ้งนี้บ้านหลังนี้ให้เกิดสิริมงคลในพิธีเลยครับและเพื่อขจัดปัดเป่าของไม่ดีออกไปจากบ้านหลังนี้เลยครับพอเสร็จแล้วเราก็เส้นให้ครูหมอตายายเขาได้กิน ให้เจ้าบ้านเส้นให้ครูหมอทุกๆควายที่เขานับถือได้กินพอครูหมอตายายได้กินเสร็จอิ่มน้ำสำราญพิธีต่อไปก็คือการลาเครื่องเซ่นไหว้และก็ส่งเทวดากลับวิมานหลังจากนั้นก็เชิญครูหมอตายายขึ้นบนหิ้งที่ลูกหลานมาตั้งให้เลวในวันนี้และก็ประดิษฐานอยู่บนนี้และคุ้มครองเจ้าของบ้านให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาคุ้มครองรักษาอย่าเจ็บอย่าไข้เงินทองไหลมาเทมาเสร็จจากนั้นก็กรวดน้ำครับเสร็จจากนั้นก็เจ้าของบ้านจุดประทัดไอ้เรื่องเชื่อครูหมอให้มาลงนี่ก็แล้วแต่บางบ้านและกับบางบ้านก็เชื่อบางบ้านก็ไม่เชื่อบางบ้านก็กลางคืนรับนั่งตะลุงถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คลิปต่อไปจะไปตั้งหิ้งบ้านหลังไหนแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ